สวัสดีครับพี่น้องบ้านหนองบัวครับผมออกมาหน้าอีกแล้วครับพี่น้องหากินกับป้าแตงไปซักอีกแล้วครับ วันนี้พ่อกันอยู่ ท้องหน้าคือเก่าครับพี่น้อง เสียงหน้าตัดหญ้าอยู่บนครับตัดหญ้ากันแท้อยู่ บรรยากาศ บรรยากาศพ่วงกำลังสี บรรยากาศช่วงบ่ายครับพี่น้อง เขากำลังเขียวครับได้น้ำ ฝนตกมาแน่ หน้ากะ กำลังตัดหญ้าอยู่พุ่นครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆพี่น้องเขากำลังเขียวครับ เดี๋ยวไปกำลัง งามหูงามตาครับ ทุ่งนากำลังเขียวพี่น้อง ฝนตกมาแน่ก็ ในนาก็มีเริ่มมีน้ำแล้วพี่น้อง ผมออกมาเก็บแตง ยามมันแก่ก็เลยเก็บแตงครับ เก็บแตงก็ได้ เกือบทั้งซีแล้วครับเก็บบ้านเบิดอยู่ แต่ยังพ่อเหลืออยู่ แต่ผมมาพ่อนี่ครับ อ่า มาพ่อแตงแตงไทยครับ พ่อปลูกไว้คือเก่าครับ ผมก็เลยว่าเออขึ้นเถอะ มันนี่พ่อเก็บกลับบ้านน้ำหรอบ่ครับ แตงไทยพ่อครับ เห็นมีอยู่สอง สองหน่วยครับ นี่ครับ อืมพี่น้อง กำลังเหลืองพ่อกิน ผมก็เลยว่าสิเก็บกลับบ้านน้ำ เพื่อให้คุณยายเฮ็ดของหวานสู่กินครับ หน่อยๆก็มีครับ แตงไทย นี่ครับ แตงไทย หน่อยๆก็มี สองสามหน่วย เออ ใต้ต้นมะฮุ่ง เห็นมะฮุ่งกับบ่ได้ตำมะฮุ่งโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จัดคลิปตำมะฮุ่งจังมือครับ แต่ว่ามันสิเอาแตงไทยก่อนครับ ไม่แน่ใจว่าพ่อคือบ่เก็บกลับไป มันท่านพ่อเก็บไปหรือว่ายังบ่ทันพ่อเก็บ แต่ผมว่ามันก็แก่แล้วเนาะครับเนาะเหลืองแล้วแม่ สิเอากลับหน่วยเดียวบ่ที่บ้านเห็นมีหน่วยหนึ่งครับ อันนี้ก็เหลืองแล้วเด้ แต่หน่วยนี้สีเหลืองกว่า แก่กว่าบ่ ครับ เก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอากลับไปจังหน่วยหนึ่งเอาหน่วยใหญ่เหรออยู่บ้านเห็นมีหน่วยหนึ่งครับ พ่อมันเอาหญ้าปกไว้ เก็บเอาหน่วยหนึ่งครับ อืมมีดก็บ่ได้มานำ มีดก็บ่ได้มานำพี่น้อง ดึงกวนมันหลุดบ่นี่ เฮ้ย อืม นี่ครับ ขี้ดิน อืมพี่น้อง ได้ไหมล่ะครับ แตงไทยหน่วยใหญ่ๆครับเดี๋ยวหน่วยนี้เอาไว้ก่อนครับ เอาหน่วยนี้กลับบ้าน เพื่อให้คุณยายเฮ็ดของหวานครับจะกินของหวาน บ้านเฮ็ดคลิปของหวาน แทบสิบ่มีครับคลิปของหวานเดี๋ยวลองไปให้คุณยายเฮ็ด ของหวานสู่กินลองมึงครับพี่น้องแตงไทยครับ หอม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 แล้วครับนี่ครับพี่น้องแตง ใส่ถุงผ้าก่อน โอ้ย ครับ ครับชัวร์เป็นไง แตงไทยพี่น้องได้แตงไทยแล้วเจ็บแตงต่อครับ แตงกับพ่อ ตอนแรกว่าจะบ่ทายพี่น้องมาพอแตงไทยก็เอ้า เพื่อได้เฮ็ดคลิปของหวานสู่พี่น้องเบิ่งเฮ็ดคลิป พุ่นน่ะแตงกับยังมีอยู่นะครับแตง เต็มถังอีกคือเก่าแล้วครับ เต็มถังคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ ปลูกไว้ ไม่ได้ปลูกหลายมันต้นนะครับพี่น้องกิน กินมาไว้จนได้ให้พี่ให้น้องกินน้ำครับ ครับประมาณสิบกว่าต้นครับ สิบกว่าหลุม นี่ครับ ดีก็ซื้อกินแล้วครับเนาะยุคนี้ ยุคโควิดพี่น้องกัน บ้านเฮามัน กับบ่ค่อยได้ซื้อปานใดครับ บ่คืออยู่ในเมืองเนาะครับเนาะถ้าอยู่ในเมืองนี่พริกก็ได้ซื้อ โน่นนี่นั่นก็ได้ซื้อครับ แตงผมน่าจะเก็บเบิดแล้วพี่น้องว่านะ ถั่วถั่วฝักยาว นี่ครับ พอได้ตำอยู่ได้ละพี่น้องเห็นว่าก็ได้ ถั่วฝักยาว แต่มันสีด่างจังหน่อยครับด่างหด ด่างหดหน่วย หน่วยก็ยังด่างอยู่พี่น้อง สังเกตเบิ่งครับ ถั่วด่าง เอาง่ายๆถั่วเป็นโรคแล้วพี่น้องว่าไงคือซื่อถั่วด่าง นี่ครับ หน่วยบด่างต้นมันบด่างก็ออกหน่วยงามอยู่ได้พี่น้อง นี่ครับ ได้ต่ำอยู่มันว่าก็ได้ตัว นะครับ พอได้ต่ำอยู่ครับ ครับ ตัวก็ได้กำหนึ่ง โอ้ บายคอย พุ่นนะฟังเสียงเขียดพี่น้อง ฟังเสียงเขียดลมพัดกำลังเย็นๆครับ เขียดจะหน้าครับเขียดบักแอห้องแข่งกัน อืมบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ คิดฮอดบ้านมาเนาะพุ่นเพิ่นพากันลกหญ้าอยู่พุ่นพี่น้อง หน้าข้างๆครับ ลมก็พัดมาเสียงเขียดก็แอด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  ครึ้มฝนครับ เสียงเขียด ฝนก็ตกตกอยู่ครับยังบ่แห้งปานใดครับ รอติดตามครับแตงไทยครับ ว่าสิไปเฮ็ดจั่งใดครับ อืม ได้ของแล้วก็เข้าบ้านซะบัดนี้พี่น้อง อู้หนักหอยศอกก็หนัก ทางนี้มันแตงไทยกับบักทั่วครับ นี่แตงล้านไปตำ ครับพี่น้อง หลังจากได้แตงมาแล้วก็ แบ่งให้พี่น้องไปกินน้ำครับ อืมเมื่อกี้เราให้ลุงผู้หนึ่งไปแล้ว ที่แบ่งได้ละ ปุ่นพ่อลุงเราหลบหญ้าเขาอยู่พุ่นครับ ม่วงม่วงม่วงครับ แตงมาใส่หน้ารถไว้เพิ่น ครับ อันนี้เอาไปฝากยายเฒ่าครับ ฝากหน้าไป หามาหน้าอยู่ ฝากยายเฒ่าฝากยายเฒ่า ฝากสามเฮียนพอดีพี่น้องแตงทางหนึ่ง สี่เฮียนกับเฮียนบ้านน้องบัวกินพอดี คนละสี่หาหน่วย เออโอ้ยหัวตับยังน่ะ โอ้เกิดมาสูงอะไรก็ได้ ต่ำค้างเที่ยงหน้าแล้วพี่น้อง กินของหวาน กะทิแตงให้เหมือนกันครับบาท หอม เอาไหมมันไว้ปลูกบ่นี่
ในตัว ใส่อัน แต่ว่าตัวนั้นมันสิบ่เอามันเอาตัวใหญ่
ตัวได้อีก
นี่เฮ็ดเลยใส่นี่ซั่นนี่ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเพิ่นมื้อนี้พาเพิ่นมามามาเฮ็ดหวานเฮ็ดหวานกินมักหวานหวานนี่หยัง หวาน หวานแตงแตงไทยติ
กันแค่นี้
แตงไทยโอ้ย อุ้มเบิ่งจักบาทกัน โอ้ยหน่วยบักแตงพญาศักดิ์พี่น้องเอ้ย ยังก็มีแต่พญาศักดิ์ล่ะปลูกให้กิน
อ๋อ
หน่วยงามหน่วยใหญ่แต่ว่าแต่ว่าหน่วยบ่ดกแต่ว่าหังมีแต่หน่วยใหญ่ เอามากินดิบหน่วยดิบก็บ่หลายหน่วยละติ หน่วยหน่วยอั่นจงไว้ให้สุกนี่ บ่หลายหน่วย
พอบ่เปียงไงพอดบ่เนี่ย
แตงข้างก็งามแตง
ใช่ไหม
ไทยก็งามหึ
เปียงไงพอดบ่
ใหญ่โพดอยู่
พาสามเนาะเนาะ
ข้าสาม
ฟันเปียกออกนะ ซอยตัว
นี่คือเขาเป็นแต่จวกมือดีแท้
สามบ่หน่อยพอดสิ
เอาไปเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ
กินสดๆเลยได้ปะ
ได้ ชิมมันแซ่บบ่มันหวานบ่
ไปฝากเพจน้ำชิมมึงดู เอาเนี่ยอันนี้หน่อย
แต่ว่ามันบ่ค่อยหวานดอกส่วนมากก็มีแต่เขาเจ้าก็มีแต่เฮ็ดหวานนั่นแหละ เอ้า เป็นไง
บ่หวาน
เดี๋ยวมันบ่ค่อยหวานยังวะ
จะหอมมือคือ
แต่ว่าความหอมมันได้อยู่ อืม
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับแตงได้แตงเราไปเฮ็ดน้ำกะทิครับวันนี้ มันจะได้โชว์ฝีมือให้บ่เม็ด เดี๋ยวเม็ดเองครับ
ยายสิเป็นผู้กิน
แช่ตู้เย็นไว้ก่อนมันเย็นๆ
อืม
ปาดบ่นู่นน่ะ
บ่
ปาดดอกหวานหรอ
มันก็กินบ่เบิดนั่นแหล้วโอ้ย งามหน่วยใหญ่ทั้งหน่วยงาม
เอาครับพี่น้อง กะทิลงครับบางบัวใส่น้ำไปน้ำน้อยนึงครับ น้ำน้อยเดียวครับ ประมาณ หนึ่งในสี่ของกะทิครับ กะทิปองใหญ่พี่น้อง น้ำตาลปี๊บครับ เมื่อท่านเปิดแก๊ส ตาลปี๊บใส่ลงไปเบิ่งก่อนครับค่อยเติมเอาเนาะครับเนาะค่อยซิมรสชาติค่อยเติมเอา เดี๋ยวมันจะแก่บ่ได้ น้ำตาลปี๊บมันมันสิหอมกว่าน้ำตาลทรายครับ เอาเกลือไปตัดหวานจังหน่อยครับ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายครับพี่น้องกัน หวานใส่หน่อยมันสิหลายมันน้ำตาล นี่ใบเตยใบเตยมานำเนาะ บ่ได้ใส่ใบเตยครับ
พ่อมันน่ะมันไม่เคยที่จริงมันมีเรียนมันอยู่ไกลบ้านเจ้าของ มันอยู่ไกลอัดก็ไปหน้าแล้ว เป็นไปนั่น เป็นมีมีอยู่บ่บอกให้เป็นหรอวะ ขอเขาเจ้าบ่ขอ
ตาลละลายแล้วซิมอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง หืมได้แล้วครับ ปิดแก๊สรอให้มันเย็นครับ ค่อยกิน นะครับพี่น้องได้เวลากินแล้วครับบานนี้
หวานแตงไทย
แตงไทยพี่น้องแตงไทย คุณยายคุณยาย
อากาศร้อนๆกินหวานเย็นๆ
ต้องมีเห็น
คือจะ ฮะ ไม่อย่างอีก
เขามีเห็น ถ้าว่ากะทิมาห้อยอีกกัน นมจืดบ่นมข้นบ่ ฮะ
กะทินี่หมายถึงข้าวขวด
นี่เนาะ โอ้ยฮ้อนเหงื่อแตก มาครับพี่น้องกินของหวาน
แตงไทย ฮ้อนๆก็มีแต่กินแนวเย็นๆท่านแหล้ว จังสิพอดับความร้อนจักหน่อย
อ้าวเนื้อสัตว์เลยนะ
ช่วงร้อนก็ซุมื้อล่ะ
ฮ้อนฝนว่าง
ฝน
ลองดูคุณยายลองดู กินโซ่กล่องนั่นพี่น้องกินน้ำนุ่น
นั่งบังนั่งข้างกล้องโพด <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาสดหวานน้ำกัน แซ่บๆอืม หวานขอทาอยู่ หวานกลมกล่อมพอดี กะทิป้องมันใส่เบิดมันบ่
เหมือน
โอ้ อันนี้มันโพดกะทิ
อะไรมันบ่
มันก็เลยอยากมันแต่ว่าที่จริงก็มันมันแหละมันจังแซ่บ
เป็นไงครับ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 
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ เอาไว้สำนีกับมากหวาน เสียงก็เป็นโรคเบาหวานอยู่น่ะ กินส้มกิน
อืมกำลังอ้วนไม่กำลัง
แล้ว
ไม่กำลังจะจะเริ่มเติบโต
กินหวานอะไรก็บ่ดีได้ซ้ำ
ตัวอีกสองพี่น้อง
เขาทาอยู่เขาทาอยู่ บรรยากาศร้อนๆเอาฝน
อืมเนื้ออะไร
อืม <laughs> เหงื่อไหลลง เหงื่อย่อยลงน้ำเดือดกินเจ้าของซะเลย แต่ว่าเขาปากเจ้าของเขาแบงดอก
เข้มกว่าเก่า
อืม อืม กินไปกินมานั่งเบิ่งแม่กินมัน จังน้อย กินอิ่มคือเขากินแล้วกินเขาบ่ได้แล้วเลยพุ่น
เห็นปะ
พอแล้ว กินแต่หวานเสี่ยงกับโรคเบาหวาน คันอายุส่ำนี้มันเสี่ยงแล้ว เบาหวานนี่บ่ได้เป็นแต่คนอ้วนเด้คนจ่อยก็เป็นเด้ ความดันเบาหวาน มันว่าพยายามกินผักหลายๆบ่อยากอ้วนแรง
ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับของหวาน น้ำกะทิแตงไทยครับ แซ่บบ่ครับคุณยาย
แซ่บอยู่ หวานติดใจอยู่
อืมเบิดสองถ้วยแน่นเลยบาดนี้
เราเลี้ยงแม่ก็มักจังซี่แหละมักของหวานหวานจังซี่แหละมันแทบบ่ยศักดิ์ แต่ว่าเราบ่อยู่
เราไปไสครับเราไปไสครับเราไปไสเราไปไส
คันเราอยู่ก็สิเอาเรามาเข้ากล้องนำอยู่ ไปนา
ไปไหนไปเอา ให้ตลอดไปหน้าแต่ฮะ
กิจกรรมของเรากิจวัตรประจำวันของเราก็คือไปนา
พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อะไรคุณยายน้ำอีก
อืม อืม
มักของหวานตัวนี้ ที่ของหวานให้กินดูดูตัวนี้ คนมาคุณยายจอยอยู่
จอยอยู่ติ อ้วน นุ่งเสื้อใส่กระดุมบ่เบิดเด้อพี่น้องมึงมันจนสิจบคลิปเราจังค่อยเบิ่ง